เดี๋ยวนี้นักว่าจะไปทำงานกับญี่ปุ่นต้องวาดรูปโชว์นะครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ มีพนักงานไม่เปิดเผยตัวตน มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าสตูดิโอเกมเจ้าหนึ่งในญี่ปุ่น ได้ประกาศเปิดรับตำแหน่ง graphic design และพบว่าพนักงานที่จ้างมานั้นพึ่งพาแต่ เอ ไอ มากเกินไป และ portfolio ที่ยื่นมานั้น ก็เป็นผลงานมาจาก เอ ไอ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้ในการทำงานจริง พนักงานเหล่านี้ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่สามารถทำงานเป็นทีมได้ ก็น่าจะประมาณสั่งแก้งานแล้วแก้ไม่ได้นั่นแหละ บริษัทนี้เลยหันมาใช้วิธียุคดึกดำบรรพ์นั่นก็คือให้ผู้สมัครงานวาดรูปต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตอนสัมภาษณ์งาน เพื่อให้รู้ว่าวาดรูปเป็นจริงหรือเปล่า แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีการเปิดเผยจากพนักงานบางส่วนที่กล่าวว่าผู้บริหารระดับสูงบางคน มองว่า เอ ไอ นั้นเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะมองว่าไม่ต้องจัดจ้างพนักงานเพิ่ม ควรจ้างพนักงานที่สามารถใช้ เอ ไอ ได้มาทำงาน ซึ่งเรื่องนี้นะครับทำให้เกิดความขัดแย้งในด้านแนวคิดกับผู้รับผิดชอบในการจัดจ้างพนักงานในภาคปฏิบัติ ก็นั่นแหละครับ เอ ไอ มันไม่ได้แย่นะ แต่ถ้าใช้มากเกินไปจนไม่สามารถแก้งานลูกค้าได้ มันก็จบ